สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบูนะคะใน Hallo Thai Deutsch ค่ะ วันนี้มาม่าบูจะมาพูดเกี่ยวกับ พืชผักสมุนไพรมหัศจรรย์อาติโชคค่ะ อาติโชคมีแหล่งกำเนิดแถบบริเวณประเทศรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ อาติโชคนี้เป็นพืชผักสมุนไพรยืนต้นค่ะ ต้นของอาติโชคนี้มีความสวยงามนะคะ บางแห่งนำต้นอาติโชคไปจัดสวนเป็นพืชตระกูลหนามค่ะ คราวนี้เรามารู้จักคุณสมบัติของอาติโชคกันค่ะ อาติโชคนี้ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดและคอเลสเตอรอลรวมของร่างกายมนุษย์เรานี่แหละค่ะ และยังมีฤทธิ์ช่วยเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารตั้งแต่กระเพาะลงไปถึงลำไส้เลยค่ะ นอกจากนี้อาติโชคยังช่วยเกี่ยวกับบำรุงรักษาตับด้วยค่ะ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบ ชนิด เอ บี ซี ควรที่จะหาอาติโชคมารับประทานค่ะ จะรับประทานแบบปรุงอาหารแบบดิบ หรือแบบที่สำเร็จรูปก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ทางบ้านเรามีอาติโชคขายที่โครงการหลวงนะคะ ถ้าเราจะรับประทานอาติโชคแบบดิบนะคะ กลิ่นก็จะคล้ายๆกันกับกระถินบ้านเราค่ะ และถ้าหากปรุงสุกแล้วนะคะ จะมีรสชาติคล้ายๆหัวปีค่ะ สามารถทำอาหารได้หลายชนิดเลยค่ะ และนอกจากนั้นยังสามารถนำอาติโชคไปแปรรูปเป็นชาดื่มได้ทุกวันค่ะ วันนี้มาม่าบูขอพูดคุยเพียงเท่านี้นะคะ ไว้วันหลังมาม่าบูจะทำกับข้าวที่มีอาติโชคเป็นส่วนประกอบให้ดูกันค่ะ รวมถึงจะทำชาให้ดูด้วยนะคะ วันนี้มาม่าบูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ